FC สั่งเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัว Ford Raptor นะครับทำฟอนต์เป็นสีแดงตัดสีดำนะครับดูให้ดูมิติดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นและ ยกขึ้น 2 นิ้วนะครับ ปรับขึ้น 2 นิ้วก็ต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนกปรับองศาด้วย เพราะไม่งั้นเนี่ย อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการกินหน้ายาง เพราะถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อไฟท้ายเขาจะเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าขับ 2 จะได้แค่ท่อนบนแต่ถ้าขับ 4 จะได้เต็มทุกรอบ แล้วก็ ไฟเลี้ยว สวัสดีครับพบกับอาร์ตอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับอาร์ตก็แน่นอนครับพบกับรถยนต์ Ford วันนี้ผมจะพามาดูรถยนต์ขับเคลื่อน 4 ล้อ Wildtrak นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo นะฮะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อที่หล่อมากๆ แล้วก็แต่งจัดชุดส่งออฟโรดทั้งคันนะครับวันนี้เป็นชุดแต่งของจากสำนักแต่ง Y คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Bi-Turbo เครื่องยนต์อยู่ที่ 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องตัวท็อปสุดเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดแต่ไม่ได้เป็นเกียร์ e-shifter ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะฮะตัวนี้ตกแต่ง เป็นชุดออฟโรดทั้งหมดเลยนะครับเริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะครับพี่ๆด้านบนเป็นสกู๊ปนะครับใส่สกู๊ปทรงฟิต นะฮะ ตัดขอบกับสีดำเงาและสีดำด้านแล้วก็ ตัดเป็นลายสติกเกอร์เป็นรูปช้างนะครับท่านี้เป็นรูปช้างเป็นแฟนคลับฟุตบอลทีมชาติไทยนะแล้วก็สเกิร์ตหน้าขออภัยครับกระจังด้านหน้ากระจังด้านหน้านะครับเป็นFC สั่งเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัว Ford Raptor นะครับทำฟอนต์เป็นสีแดงตัดสีดำนะครับดูให้ดูมิติดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นและใส่เป็นชุดแต่งของสมัคร Y นะครับเป็นชุดตัวสเกิร์ตนะครับ เข้ากันกับตัว คิ้วล้อด้านข้างนะครับเป็นชุดแต่งให้ดูหน้าตาคล้ายๆกับตัว จากตัว Raptor นะแล้วก็เป็นไฟ Matrix LED นะถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อจะได้เป็นไฟ Matrix LED แต่ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อจะได้ไฟแค่เป็นLED Reflector ธรรมดานะครับแต่ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อจะได้เป็นไฟ Reflector LED เลยนะครับเป็นฟังก์ชันพิเศษเลยแล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับมิติตัวนี้ยกขึ้น2นิ้วนะฮะแล้วใส่ตัวคิ้วล้อขนาด6นิ้วของ Y เพื่อให้ดูบึกและก็ดูดันมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนปีกนกปรับองศาเป็นของยงนะครับเพื่อให้สมรรถนะในการขับขี่ได้ดีขึ้นเพราะตัวนี้เป็นชุด ยกขึ้น2นิ้วนะครับปรับขึ้น2นิ้วก็ต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนกปรับองศาด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ย อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการกินหน้ายางเพราะเวลายกขึ้น2นิ้วนะครับล้อมันจะแบะออกด้านข้างมันจะกินยางด้านนอกถ้าเราไม่ยกจะเกิดปัญหาระยะยาวในการใช้งานนะครับตัวนี้ใส่ล้อแม็กของตัว Oasis นะครับเป็นแม็ก Offset 0นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นของยางของตัว Lada นะครับเป็นยาง MT นะครับเป็นยาง MT เบอร์ 35นะเบอร์ใหญ่สุดเลยเป็นเบอร์ 35ด้านข้าง FC สั่งการเปลี่ยน ตัวบันไดข้างของตัว Hamer นะครับเพื่อให้แข็งแรงแล้วก็ทำความสะอาดง่ายจะมีตัวร่องแล้วก็ตัวกันลื่นตรงนี้นะครับ ราวหลังคาเป็นของเดิมมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยน ชุด roll bar จาก roll bar เป็นของตัวที่เป็น ของ Wildtrak นะครับยกออกทั้งชิ้นแล้วเปลี่ยนใหม่เป็นของ Hamer เป็นชุดเหล็กนะครับเป็นชุดเหล็กเป็นตัว Night Fury ตัวนี้นะครับ ฝาครอบไฟท้ายแน่นอนครับถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อไฟท้ายเขาจะเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าขับ2จะได้แค่ท่อนบนแต่ถ้าขับ4จะได้เต็มทุกรอบแล้วก็ ไฟเลี้ยวไฟถอยก็เป็น LED นะครับแต่ถ้าเป็นตัวขับ2จะได้เป็นหลอดฮาโลเจนนะแล้วก็เปลี่ยน bumper ด้านหลังใส่ฝาครอบ bumper สีดำตัดกับสีแดงนะครับแล้วก็ใส่อะคริลิกสีแดงคำว่า Ranger เข้าไปเพื่อให้มิติเป็น3มิติให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ กันชนท้ายก็เปลี่ยนถอดของเดิมออกนะครับเปลี่ยนเป็นของ Hamer นะครับ Hamer วันนี้เป็นชุดเหล็กรอบคันง่ายๆเลยก็คือคันนี้ชุดเหล็กรอบคันยกเว้นด้านหน้าเพราะด้านหน้าจะใส่เป็นในส่วนของตัว ชุดสเกิร์ตของตัว Y ชุด Y นะครับ สำหรับคันนี้นะครับอย่าลืมไปว่าในคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 1,329,000 บาทนะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจที่จะ หารถขับเคลื่อน4ล้อนะครับที่ไว้ใช้ใน บ้านนะครับหรือขับลุยๆแบบสไตล์ออฟโรดแบบนี้ตกแต่งแบบนี้สนใจติดต่อกับอาร์ตได้เลยครับอาร์ตอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ1 3 ปีซ้อนนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่าง 0984516661 อยู่ที่ไหนก็ออกรถกับเราได้นะครับใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวเรามีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นเอกสารให้ที่บ้านไฟแนนซ์ไปดูหาที่บ้านได้เลยนะครับและเรามีบริการส่งมอบรถถึงบ้านนะครับอยู่ที่ไหนออกรถกับเราได้ครับอาร์ตฟอร์ดพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้พี่ๆได้ชมรถหล่อๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ